ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่องทัพภู บ่าวภู ชาแนลนะฮะ วันนี้นะครับ มาที่ไหนนะครับ มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ช่องน้องใหม่นะครับเนาะ ลุงเพียงเจ้าของฟาร์มกบนะครับ ผมก็จะมาติดตามเนาะ เพราะว่าผมเป็นคนเปิดช่องให้อะไรแบบนี้นะฮะ ว่าวันนี้เป็นอย่างไร ได้ลงคลิปบ้างหรือยังอะไรแบบนี้นะฮะ เราก็ต้องไปสอบถามกันดูนะครับ FC ชุดอาจจะเวอร์วังไปนิดนึงนะฮะ FC นะครับ ชุดนี่ฮะ เท่นะฮะ ให้เห็นเลยนะฮะ นี่นะครับ โอเค เราไปเข้าไปชมกันเลยนะฮะ เราไปสอบถามกันเลยนะฮะ นี่มาถึงฮะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ของหมู่บ้านเลยนะฮะ FC สวัสดีครับ กำลัง ตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกค้าเนาะนะครับผม เดี๋ยว ไอ้เฟืออยู่นี่
ลาบวัวละวัน
ลาบวัว โอ้ เอาเท่าเรือ
250
250 วัวเพื่อ
วัวจักเขา
ฮะ
ปลาดุกเขา
อ๋อ นะครับ วันนี้ก็อาหาร อาหารวันนี้ก็คืออาหารสิงโตนะครับ ดูดิ เนี่ย 250 พร้อมเลือดนะครับผม อันนี้จะเอ็ดเลยเหรอ
ยัง ทำไว้
ทำไว้นะ นี่นะครับ โอเค เราก็จะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ ว่าวันนี้ลงจักคลิปแล้ว
โอ้ย วันนี้ยังไม่ได้ลงเลย
อ้าว ต้องลงนะครับ
เมื่อวานนี้ลงอยู่ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ลง
ต้องลงนะ วันละ ถ้าน้องใหม่ก็วันละสี่ห้าคลิป ทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้เนาะนะครับ
สี่ห้าคลิป สี่ห้าคลิปเอง ทำได้
นะครับ แต่ที่จริงๆ ก็อยากให้ลงวันละ 10 คลิป
ว้า
<laughs>
เอาวันละสามสี่ห้าคลิปนี่พอแล้ว
ลงไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม
เรื่อยๆ อยู่
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
เบิ่งฮอดมีเป็น
โอ้
เบิ่งก็เบิ่ง
ต้องมาดู
เบิ่งฮอด
นะครับว่า
อยู่
รหัสนี่นะฮะ ต้องมาอัปเดตนะฮะ FC อย่าให้
ลุงยังทันได้เป็นอยู่มัน
อย่าให้ลุงเขาอะนะครับ มีรายได้นะครับ ใน YouTube นะว่าถ้ามีรายได้ทาง YouTube นะครับ จะเป็นอย่างไรนะฮะ ดีใจไหมอะไรแบบนี้เนาะนะฮะ เพราะว่าโซเชียลเราอะ ทุกคนก็อยากจะมีรายได้ทางนี้ นี่เข้าไปในนี้แล้วก็ช่องของคุณ
โอ้
ตอนนี้ดูก่อน ผู้ติดตามห้าคนนะครับ
โอ้ เอา
ยังดีห้าคนแล้วนะครับ
ห้าคนแล้ว สู้
สู้ๆ นะฮะ ก็ฝากนะ FC ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับ ช่องลุงเพียงเจ้าของฟาร์มกบด้วยนะฮะ นี่น้องใหม่นะครับ น้องใหม่โดดๆ เลยนะ ตอนนี้ก็ได้ผู้ติดตามห้าคนเองนะครับ FC 500 คนนี่สร้างรายได้ได้เลยนะครับผม วันนี้ เอ้า คือมีถ่ายคลิปเนี่ย
ถ่ายคลิปวันนี้ติ
เออ เอาเลย ลงเลย เออ ประเดิมคลิปแรกเนี่ยนะ เนี่ย
เอาเบิ่งแต่ซื่อว่ะ อันผู้ติดตามนะ
ผู้ติดตามก็จะดูตรงนี้ นี่ ผู้ติดตามห้าท่าน ห้าคน
โอ้ มันตาไม่เห็น ต้องสวมแว่นตา
พอแล้วบ่ นั่นละ แต่เบิ่งทหารตรงนั้นนะครับ ต้องลงทุกวัน นี่เนี่ย ถ่ายเลย ถ่ายเลย นี่ตอนลุงเพียงเอ็ดนี่ เริ่มแรกอะ สวัสดีค่ะ ช่องลุงเพียงเจ้าของฟาร์มกบนี่ก็ประมาณนี้ เอาเลย เอาเลย ต้องตามนะครับ ต้องตาม
สวัสดีค่ะ ลุงเพียงเจ้าของฟาร์มกบ จะอัปเดตเนื้อสิงโต
อาหารสิงโต
อาหารสิงโตนะคะ
อันนี้อะ จุปะ เอ็ดจุปะ
นี่ลาบ อันนี้
อันนี้ลาบเหรอ โอ้
ลาบ ลาบ
เอาลาบนะ เมนูนะครับ ลุงเพียงก็จะลาบนะครับ ใส่อะไรบ้างนะครับ พริกข้าวคั่ว น้ำปลา ผงชูรส ผักอะ ผักได้แล้วบ่
ก็ได้แล้ว
มีแล้วนะฮะ จัดเตรียมหมดแล้วนะครับผม ลาบขมขมใช่ไหม
ลาบขมขม
FC อาจจะสนใจ
ก้อยขมขม
ก้อยขมขมนะฮะว่า
เอาเรื่อง ตายไม่เอาเรื่องเลยถ้าขมเนี่ย ของชอบเลย ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ ครบเครื่อง
ก็เอาตอนใหญ่วะ ตอนใหญ่วะ
มันใหญ่เถอะ
ทำชิ้นใหญ่ไหม ตับนะฮะ ตับหวาน เมียป้อนนะ อ่ะ ป้อน <laughs> เป็นเรื่องแผลตะปาน่ะ เซาแล้วบ่ อัปเดตอาการ
ไคแน่ละ
ดีขึ้นแล้วนะฮะ พอดีว่าเป่าแคน ลุงแกเป่าแคนแล้วแบบว่าพอสักพักหนึ่ง ปากแกก็เจ็บ <laughs> สาเหตุมันเป็นเพราะเผือ
สาเหตุก็มดแดงกัด
อ๋อ แผลมดแดง โอ้ แผลมดแดงนะครับ
แผลแคน แผลมดแดง
นะฮะ
เป่าแคนจนตาละเขแล้วยังไม่ทันได้เป็นลายอยู่
ต้องซ้อมไปเรื่อยๆ นะฮะ ต้องฝึกไปเรื่อยๆ นะครับผม จนกว่าจะเป็นนะครับ วันที่สำเร็จนะครับ มาก็จะภูมิใจเนาะว่า โอ้ ดีใจสุดๆ เลย ถ้าประสบผลความสำเร็จเนี่ยนะครับผม ก็เหมือนกับ YouTube ผมเนี่ยแหละนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ นะฮะ มันต้องมีสักวันนะครับ วันที่จะเป็นของเรานะฮะ ใช่ไหมลุงเพียง
แม่น
นะครับ ไม่ท้อ ไม่ย่อท้อ ไม่ท้อแท้นะครับ อันดับแรกเนาะ นะ ถ้าแบบว่าทำไปสักพักหนึ่งถอดใจไม่ทำนะครับ ก็เสียดายเวลาที่ฝึกซ้อมมานะฮะ FC นะครับ ใช่ไหม นะฮะ
มันมีท้อดอก เปิดย่านแต่โทรศัพท์ตายปะ
นะ เห็นไหมนะครับ เริ่มแรกนะครับ
เปิดนี่ก็แม่นโลดดอก
นี่นะฮะ เราต้องสู้ต่อไปนะครับ ถึงว่าผมเนี่ยยอดวิวจะน้อยอะไรต่างๆ ผมก็จะสู้ต่อไปนะฮะ จนกว่าสักวันจะเป็นวันของผมนะครับ นี่นะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือหั่นแล้วนะฮะ นี่ ฮะ
หั่นแล้วก็มาฟัก หั่นแล้วก็มาฟักอีกรอบนึง
ตอนนี้ก็คือผมมาอัปเดตนะครับว่าช่องน้องใหม่จะเป็นอย่างไรเนาะวันนี้นะครับ ถามแล้วยังไม่มีสักคลิปนะฮะ ก็ลงนะครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs>
จะอัปเดต
นะครับ ก็นะครับ ก็บอกนะ อย่าท้อแท้นะ สู้ๆ ต่อไปนะครับ สักวันมันก็จะเป็นของเรานะฮะ ไม่ช้าหรือเร็วนะครับ ถ้าขยันบ่อยๆ นะครับ ก็ฝึกการพูดเนาะนะฮะ ในการพูดคลิปด้วยนะครับ หลายๆ อย่างนะฮะ เน้นที่การพูดนะครับ เวลาบรรยายคลิปอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับผม
ต้องคุยลาวเลยมาเด้อโลด
ได้
มีอัปเดต อยู่ฟาร์มกบของลุงเพียง เว้าไปเนาะ
อ่ะ นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สรุปคือนะครับ วันนี้ต้องลงคลิปนะ นะครับผม
จ้า เดี๋ยวจะลงทุกวันเลย
ตอนนี้ก็คือลุงเพียงกำลังทำก้อยขมนะครับ หรือลาบขมนะ แซ่บๆ นะครับ ลุงก็ไม่ถนัดจุเนาะนะครับ แม่นบ่ ไม่ถนัดจุ แต่ลาบนะครับผม นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ รู้เรื่องนะ <laughs> ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยนะครับผม ก็มาอัปเดตนะฮะ นะครับ ว่าช่องน้องใหม่นี่ครับ ไปถึงไหนแล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามให้ลุงเขาด้วยเนาะ ช่องลุงเพียงเจ้าของฟาร์มกบด้วยนะครับผม เสิร์ชเข้าไป พิมพ์เข้าไปเลยนะ โอเคครับ เจอกัน EP หน้าต่อไปนะ มาดูกันว่า ลุ้นกันว่าผมจะไปโผล่ที่ไหนอย่างไรนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย